แล้วครับผม มาแนะนำให้รู้จักกับ ip camera ยี่ห้อ StarCam นะครับ ก็กล่องไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ip camera คืออะไรนะครับ ip camera ก็คือกล้องนะครับ คล้ายๆกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ติดตั้งตามบ้านวิ่งผ่านระบบเครือข่ายนะครับ เป็น wireless นะฮะแล้วก็เราสามารถดูจากโทรศัพท์มือถือที่ไหนก็ได้นะครับ ในโลกนี้นะครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ อันนี้ก็คือลักษณะของกล่องใช่นะฮะ ใช้ได้ทั้งที่เป็น Android iOS แล้วก็ใช้ทั้งได้ทั้ง Windows Phone นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็ในกล่องนะครับก็จะมีตัวกล้องนะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ขึ้นซ้ายขวานะครับ หรือว่าสูงต่ำได้นะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะฮะ มีได้ยินเสียงได้ด้วยนะครับผม มีลำโพงในตัวนะฮะ สามารถรับไฟได้ทั้งแบบที่เป็นการจ่ายไฟ ดี ซี เข้าไปผ่านอะแดปเตอร์นะครับ connect ได้ทั้งสายแลนและ wireless นะครับผม ต่อในส่วนของเอ่อไมโครโฟน แล้วก็ในส่วนของเอ่อลำโพงออกได้ด้วย รับ เอส ดี card ด้วยนะครับผมแบบเอ่อ micro เอส ดี card นะฮะ อันนี้เราลองลองดูว่ามีอะไรเห็นยังไงบ้าง อ่า นี่นะครับชัดขึ้นนะฮะ ในกล่องให้อะไรมาบ้างให้อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ก็ปกตินะฮะ แบบนี้กี่โวลต์กี่แอมป์ลองดูซิขนาด ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ หัวก็เป็นหัวแจ็คปกตินะฮะแบบนี้ อุปกรณ์สำหรับ mounting นะครับ อันนี้ถ้าสมมุติเราต้องการ mounting ติดกับผนัง เขาก็ให้อุปกรณ์มาด้วยนะฮะ พร้อมกับน็อตสองชุด แล้วก็ใบ warranty จา warranty card นะครับผมเขาเรียก guarantee card นะครับ จาก StarCam นะฮะ สายแลนนะครับ ยาวประมาณสัก หนึ่ง เมตรนะครับผม wireless นะครับ เสา wireless นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเจอปัญหาว่าสัญญาณ wireless ที่เรารับจากไอตัวอุปกรณ์เนี่ยมันไม่แรงมากเราสามารถเปลี่ยนหาเสาที่เป็น High ดี บี มาใส่ได้นะครับ โอเค ต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูในรายละเอียดการใช้งานอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ